ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง CLP-ART channel ซึ่งวันนี้เราจะมา ทำผลงานการ์ตูนสไตล์ผู้หญิงนะครับบนผนังกำแพงนะครับ ซึ่งตัวแรกที่เราจะวาดนั่นก็คือหนูน้อยอาราเล่นะครับ จากตัวละครการ์ตูนเรื่องด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นะครับซึ่งอาราเล่นี้เป็นหุ่นยนต์ที่ด็อกเตอร์ แซมเบ้สร้างขึ้นมานะครับให้เป็นเด็กหญิงอายุ 13 ปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเพนกวินมีนิสัยร่าเริงและมีพลังอย่างมหาศาลชื่ออาราเล่ ตั้งมาจาก ขนมญี่ปุ่นชนิดหนึ่งมีลักษณะ คล้ายขนมแซมเบ้แต่มีขนาดเล็กกว่านะครับอันนี้คือ จะมาแนะนำเกี่ยวกับหนูน้อยอาราเล่นะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ หามาจาก Google นะครับผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับอันนี้เรามาดูที่เนื้องานกันเลยครับอันนี้เราได้เริ่มเอาลงสีขาว สีฟ้าและสีชมพู ไปบ้างแล้วนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าพื้นผนังตัวนี้นะครับความยากของมันคือ สีพื้นสีเขียวเนี่ยมันถูกทาทับ กันมาหลายหลายรอบแล้วนะครับซึ่งถ้าเราทาสีไปรอบแรกนะครับมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆทาซ้ำไปรอบ2ถึงรอบ3นะครับบางสีนะครับว่าสีพื้นมันหนาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คืออุปสรรคของเนื้องานนะครับต่อไปครับมาดูที่การลงสีกันเลยนะครับเมื่อเราลงสี สีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มมาแล้วเราก็เพิ่มน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นมานะครับเพื่อจะได้ดูมีมิติของงานนะครับ ต่อไปจะเป็นการลง สีผิวนะครับสีผิวของหนูน้อยอาราเล่นะครับ จะเป็นโทนใช้สีเนื้อออกสีไข่ๆนะครับสีผสมขาวหน่อยครับเพื่อดับความแจ่มนะครับเพื่อให้ดู สีสันที่น่ารักนะครับสีนวลสีออกสีเนื้อไข่ๆนะครับ เราจะมีการเกลี่ยน้ำหนักออก สีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็มาเกลี่ย ด้วยกับสีเนื้อนะครับต่อไปจะเป็นการลงสีแว่นนะครับสีแว่นจะเป็นการใช้สี สีดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วก็มาระบายตรงหมวกด้านบนนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มใส่น้ำหนักของตรง รองเท้านะครับรองเท้าของ อาราเล่นะครับต้องบอกก่อนเลยครับ นี่คือผลงานสร้างขึ้นให้กับโรงเรียนบ้านหนองหลุมนะครับอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ อันนี้จะเป็นการว่าจ้าง เหมือนแบบคนรู้จักนะครับเป็นรุ่นพี่ เราไม่ได้ตกลงเกี่ยวกับข้อตกลงเกี่ยวกับราคานะครับเราแค่โดยใจเราก็อยากทำให้อยู่แล้วครับ แล้วค่าตอบแทนก็แล้วแต่เขาจะให้นะครับ เขาก็ให้มาจำนวนหนึ่งครับซึ่ง ก็เป็นจำนวนที่เราไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับต่อไปครับก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับโดยการใช้เส้น สีเข้มนะครับสีเข้มจะเป็นน้ำเงินเข้ม หรือสี แดงเข้มเป็นต้นนะครับ จะเป็นลักษณะของการตัดเส้นหรือเก็บรายละเอียดนะครับของขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการ เก็บรายละเอียด หรือตัดเส้นนะครับเราต้อง ใจเย็นนะครับไม่ต้อง ลนหรือรีบจนมากเกินไปนะครับเดี๋ยวไม่งั้น ผลงาน จะเละได้นะครับอันนี้เป็นการปรับสปีดนะครับเพื่อ ให้ คลิปนั้น เป็นการทำงานที่เร็วขึ้นนะครับ เพื่อให้ไม่ยืดหรือยาวนานมากเกินไปนะครับ อันนี้จะเป็นการตัดเส้นนะครับค่อยๆตัดไป ทีละส่วนนะครับอย่างมือหรือหมวกเป็นต้นนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดหรือตัดเส้นลงไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการเก็บรายละเอียดที่ผมนะครับผม ลักษณะจะเป็นสีม่วงนะครับ ของหนูน้อยอาราเล่นะครับ ค่อยๆตัดเส้นไปทีละเส้นผมนะครับ ถ้าเกิดทำงานศิลปะโดยเฉพาะสีที่ ต้องทำเกี่ยวกับน้ำนะครับเราจะใช้น้ำผสมนะครับสีน้ำพลาสติกหรือสีน้ำอะคริลิกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากนะครับโดยที่ใจต้องเย็นนะครับไม่ต้องรีบรนจนเกินไปครับเราต้องทำแบบใจเย็นๆเพื่องานที่มีรายละเอียดนะครับ นี่ครับเริ่มที่จะเสร็จแล้วครับอันนี้เราเริ่มเป็นการใส่แสงของเส้นผมนะครับโดยใช้สีม่วงอ่อนครับอันนี้เป็นลักษณะของการตัดเส้นหรือ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่คือผลงานของอาราเล่นะครับคือตัวแรกในฝาผนังของเรานะครับ ต่อไปครับจะเป็น ตัวที่2นะครับจะเป็นแมวนะครับแมว จะเป็นแมวการ์ตูนนะครับ ตัวนี้อาจจะน่ารักมากนะครับตัวนี้แมวการ์ตูนจะเป็นแนวพเนจรนะครับ สังเกตได้เลยนะครับเราทาสีขาวรอบแรกแล้วมันจะ ไม่เนียนเท่าไหร่เราก็ต้องค่อยๆทาซ้ำ สีขาวทาซ้ำอันนี้จะเป็น 2-3 รอบนะครับ กว่าจะได้สีขาวที่เนียนนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการใช้สีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูจะเป็นลักษณะของโบของแมวนะครับ แล้วก็เราจะมาเพิ่มน้ำหนักด้วยสีเทาอ่อนนะครับ เทาอ่อนเพื่อให้แมวนั้นมีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักหรือมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำสีขาวมาเกลี่ยเข้าหากันนะครับ จะได้ดูเป็นมิติที่สมจริงมากขึ้นนะครับ นี่ครับเริ่มเก็บรายละเอียด ในดวงตานะครับ ดวงตาสีดำนะครับ เริ่ม อาศัยทาสีเริ่ม ทาตัดเส้นที่ปาก เริ่มเก็บรายละเอียดคิ้ว หรือขนตาต่างๆนะครับ แล้วก็เริ่มตัดเส้นนะครับ และนี่ครับนี่คือแมวการ์ตูน เราค่อยๆตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นสีดำนะครับ อันนี้คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เราก็เพิ่มมิตินะครับ โดยใช้สีเข้มนะครับ มาเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้มีมิติมากขึ้นนะครับ ก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับผม แล้วก็เสร็จแล้วครับต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการวาดรูปมิกกี้เมาส์ ของมิกกี้เมาส์นะครับ จะมีลักษณะสีเด่นๆที่ใช้นะครับ จะมีสีดำแล้วก็มีสีเนื้อที่ใบหน้านะครับ แล้วก็มีสี แดงตรงกางเกงยังมีสีขาวนะครับ จะเป็นถุงมือกับ ในดวงตานะครับ เมื่อเราระบายสีขาวนะครับ เราก็มาระบายสีดำนะครับ ในส่วนของตัวแล้วก็หัวของมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็ระบายสีดำตรงดวงตานะครับ เพื่อ ให้ความคมชัดนะครับ นี่ครับ เราก็มาเริ่ม ใส่สีชมพูก่อนนะครับ แล้วก็เกลี่ยสีแดงเข้าหากันนะครับ เพื่อจะได้มีน้ำหนักของกางเกงมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็นำ สีแดง มาทาที่ปากนะครับ แล้วก็ใช้สีขาวมาเกลี่ยนะครับ ต่อไปจะเป็นสีเนื้อนะครับ ของใบหน้าของมิกกี้เมาส์นะครับ นี่ครับผม เป็นสีเนื้อนะครับ แล้วก็ค่อยเกลี่ยและเก็บขอบให้คมนะครับ แล้วก็ ไล่น้ำหนักด้วยสีเนื้อที่ผสมขาวนะครับ เพื่อที่จะ เกลี่ยเข้าหากันนะครับ เพื่อจะให้ดูมีมิติขึ้นนะครับ นี่ครับพอเกลี่ยเข้าหากันแล้วครับ เราก็มาเริ่ม ใส่น้ำหนักของถุงมือหรือมือนะครับ ของมิกกี้เมาส์นะครับ โดยใช้สี ฟ้าอ่อนนะครับ แล้วมาเกลี่ยด้วยสีขาวนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างน้ำหนักของตัวมิกกี้เมาส์นะครับ โดยใช้สีฟ้านะครับ แล้วก็เกลี่ยเข้าหาสีดำนะครับ จะได้ มีแสงนะครับ มีแสง มีความหนักเบาของสีดำนะครับ ความอ่อนความเข้มนะครับ จะได้ดูเป็นมิติแล้วเพิ่มความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเก็บขอบนะครับ เพื่อให้มีความคมชัดนะครับ ของเนื้องานนะครับ ใช้ขอบสีดำนะครับ เพราะว่าเป็นตัวมิกกี้เมาส์ สีดำนะครับ เราก็เลยใช้ขอบสีดำนะครับ เรามาเก็บขอบตามจมูกนะครับ ตามดวงตา หรือตามปากต่างๆนะครับ เพื่อเก็บให้มีความ สวยงามมากขึ้นนะครับ นี่ครับ เริ่มเก็บรายละเอียดตรง ดวงตาแล้วก็มาจมูกนะครับ ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ เพิ่มน้ำหนัก อ่อนเข้มไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ดูเป็นมิติครับ อันนี้จะเป็น เก็บ รายละเอียดของปากแล้วก็ดวงตานะครับ แล้วก็มาตัดเส้นที่มือนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับ และนี่ก็คือผลงานการวาดมิกกี้เมาส์นะครับ เรามาดูผลงาน มิกกี้เมาส์กันเลย และนี่นะครับคือผลงานครับ ต่อไปจะเป็นการวาด รูป แฮกเนสนะครับ จาก การ์ตูน มิสเตอร์แสบ ร้ายเกินพิกัดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักมากเลยนะครับ จะเป็น ตัวละครเกี่ยวกับ มินเนี่ยนด้วยนะครับ จะมีมินเนี่ยนในตัวละคร ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เราก็นำความน่ารักของเด็กนะครับ เด็กตัวนี้นะครับ มา สร้างผสมผสานกับมิกกี้เมาส์กับ อาราเล่นะครับ เพื่อให้มีอารมณ์ ความน่ารักของเด็กครับใช้ การลักษณะงานจะเป็นการ ดึงดูด นิสัยหรือความน่ารักดวงตา หรือการแต่งตัวสีสันสดใสความน่ารักต่างๆครับนำมาผสมผสาน ให้มาเป็น งานเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นการเกลี่ยสีของ ผิวหน้านะครับ แล้วก็ผิวแขนนะครับ ผิวมือนะครับเป็นการเกลี่ยสีระหว่างสีเนื้อกับสีเนื้อ แล้วก็ สีเนื้ออ่อนนะครับ เข้าหากัน อันนี้เป็นการเก็บลวดลายของเสื้อผ้าครับ โดยใช้ลักษณะของสีเทานะครับ สีเทานะครับ แล้วมีม้ายูนิคอร์นนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ นี่จะเป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักนะน่ารักมากนะครับ ค่อยๆเก็บเพิ่มน้ำหนัก สีต่างๆนะครับ ในเสื้อผ้าในชุดต่างๆ อันนี้จะเป็นการ ลักษณะของเส้นผมนะครับ จะเป็นนำสีเทานะครับ มาตัดเป็นเส้นนะครับ เพราะว่าเราทาสีพื้นสีดำไปแล้วนะครับ เริ่มเก็บรายละเอียดของผมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาสร้างน้ำหนักด้วยสีน้ำตาลนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นเงาของผมนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มน้ำหนักสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล จางๆนะครับ นำมาเกลี่ย เพื่อให้มันกลืนกับพื้นผิวนะครับ เพื่อสร้างน้ำหนักของตัวการ์ตูนนะครับ นะครับค่อยๆเกลี่ย เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดตรงตานะครับ ตรงตา นี่คือการเริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ เราก็มาใช้เส้นลักษณะเส้นสีน้ำตาลเข้มนะครับ มาใส่ น้ำหนักครับ ปาก จมูก ดวงตานะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็เริ่มใส่น้ำหนักไปครับ แล้วก็มาเก็บ น้ำหนักที่มือนะครับ โดยใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับ และนี่คือผลงานนะครับ เราเสร็จแล้วครับ ภาพแฮกเนสนะครับ จาก มิสเตอร์แสบ ร้ายเกินพิกัดนะครับ นี่ครับ เราเริ่มได้ ตัวการ์ตูน 4-5 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็เรามาสร้างบรรยากาศที่หลังนะครับ และนี่คือผลงาน เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นการรวมทั้งโดราเอมอน ทั้งคิตตี้ ทั้งการ์ตูนต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ